สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องชอแก้วรถเกี่ยวซิ่งนะครับ วันนี้มาอยู่ที่คอวังครับผมโอ้รถเกี่ยวข้าวครับโอ้ คอนกำไรนะครับกำไรที่เปล่าจ้ะแป๊บหนึ่งครับดูก่อน อยู่ที่คอวังครับ โอ้เกี่ยวข้าวกำไรทิพย์การช่างนะครับ คันนี้ไทยเจริญการช่างครับ ไทยแท้หรือเปล่าครับน่าจะเป็นไทยแท้นะ ใช่ไหมเพราะว่าสติ๊กเกอร์มาแบบนี้ครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นไทยแท้หรือเปล่านะครับ ดูปั๊มก่อนเลยครับ ปั๊มตัวนี้เป็นไดกินนะครับเบอร์ น่าจะเป็นเบอร์ยี่สิบสามนะครับ เบอร์ยี่สิบสามครับเป็นไดกินนะครับเบอร์ยี่สิบสาม นะครับผม ก็คันนี้ขายนะครับใครสนใจก็เข้ามาดูที่อู่ได้นะครับ ก็สอบถามเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ เจ็ด แปด เจ็ด หก สามครับเข้ามาดูได้นะครับสภาพก็ขายตามสภาพนะครับ คันนี้ ดูรอบๆครับ คันนี้เป็นเครื่อง น่าจะเป็นเครื่องอีซูนะครับ เครื่องอีซูน่าจะเป็นร้อยเก้าห้านะครับ น่าจะเป็นร้อยเก้าห้านะครับ เครื่องก็ตามที่เห็นนะครับ ตามการใช้งานนะครับผม มอเตอร์ก็เป็นไดกินนะครับ ตัวเดินตัวเดิน ตัวเดินคันนี้ สองร้อยครับ เดินสองร้อยนะครับ ก็นะครับลูกเลือรางครับ สิบลูกครับ ช่วงล่างสูงมากเลยครับคันนี้ อ่าคันนี้เห็นว่าเพิ่งรถเพิ่งเข้ามาอู่นะครับ แต่ทำไม รถกินโซ่มากเลยครับนี่ครับรอยเบียดนะครับ รอยเบียดนะครับ รอยเบียดนะครับ คันนี้รอยเบียดโซ่นะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ น่าเป็น จากปีกเลิกหรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อนครับ ปีกรถหลังยังดีนะครับสเตอร์ก็ใกล้หมดแล้วครับก็ตามสภาพนะครับ มาดูภายในครับ พวกโครงเสาตู้ครับ ก็ดูเอานะครับ ก็ชอบไปลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ หม้อน้ำหม้อออยก็ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ คันนี้ปล่อยข้าวใช้มอเตอร์ครับ นี่ครับ ใช้มอเตอร์ปล่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูคันหน้านะครับ คันหน้าใหญ่มากครับ แล้วก็สูงด้วยนะครับคันนี้ น่าจะเป็นไทยเจริญนะครับ ไทยแท้หรือเปล่านะ ใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นไทยแท้นะครับ ไทยรุ่นรุ่นสีเขียวนะครับ อยู่ขาครับ ก็ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ขี้ดินเต็มหมดนะครับ ให้ดู ปากเกี่ยวครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ปากเกี่ยวน่าจะสามเมตรสิบนะครับ ยังใช้กุโพอยู่นะครับ อันนี้มีหลองกระสอบด้วยนะครับ หม้อลมก็ยัง ยังดีอยู่นะครับหม้อลม คาน ก็ไม่แตกนะครับ ก็ ราคายังไม่เปิดนะครับผมก็เข้ามาดูได้นะครับก็ตามสภาพที่เห็นเลยนะครับ ตอหม้อ ตอหม้อก็ ไม่ขาดนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ รถคันนี้น่าจะหลายปีแล้วนะครับ น่าจะสิบปีได้แล้วนะผมว่า นี่เป็นพวก control นะครับ มี control นะครับ ควบคุมครับ คันนี้เปิดตู้ไว้น่าจะทำตู้หรือเปล่านะเพราะซีรอบก็ จะหมดแล้วนะครับ ก็นี่เป็นระบบสายพงสายพานนะครับ สายพานคอทอดออกนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนนะครับ นี่นะครับผม ก็น่าจะทำตู้ใหม่หรือเปล่านะ นี่ก็มีสวิตช์มีเกนะครับ อุ้มนี่น่าจะสองตันห้านะ เป็นท่อพาดนะครับ ท่อกลับหลังครับ ท่อกลับหลัง ก็จะคล้ายๆกับสักนะครับคันนี้นะครับ นี่ครับผม คันนี้ก็เหมือนกันครับ ขายเหมือนกันครับคันนี้ก็ เป็น เดอร์สิบสองครับ เครื่อง เป็นเครื่องมิตซูหรือเปล่า เครื่องอะไรวะเดี๋ยว คันนี้เป็นเครื่อง เอ๊ะทำไมฝาเหมือนมิตซูจังเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าใช่มิตซูหรือเปล่านะครับ น่าเป็นมิตซูครับคันนี้ เฮ้ยเครื่องอีซูครับคันนี้เครื่องอีซูนะครับ สองร้อยสิบแรงนะครับ ปั๊มเล็กนะครับ แล้วก็ ปั๊มนี้เป็นปั๊มแฝดนะครับผม มี คันนี้เหมือนเป็นตู้แอร์มาก่อนหรือเปล่านะ นี่ครับ มีนี่ด้วยนะครับ นี่เป็นปั๊มแฝดนะครับ อีตันหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นเบอร์ยี่สิบสามนะ นี่ครับช่วงล่างครับ roller ก็ สามหกเก้าสิบลูกครับ roller ล่างสิบลูก ช่วงล่างก็อันนี้ก็หนาอีกนะครับ คานสูงมากตอนนี้ คานสูงมากเลยครับ เฟืองมาเก็ตน่าจะยี่สิบเก้านะ เฟืองมาเก็ตน่าจะยี่สิบเก้าฟันครับเฟืองก็เริ่มหมดนะครับ เรานำว่ายี่สิบนะครับ อันนี้ก็ตามสภาพไปครับ ไทยนี่น่าเป็นไทยเจริญแท้หรือเปล่านะ น่าเป็นไทยเจริญแท้นะครับ คันนี้บิ้วครับ ก็ดูโล่งดีนะครับผม นี่เป็นท่อพาดเหมือนคันนู้นนะครับท่อพาดถังนะครับ นี่ระบบสายพานครับ ทำมา ท่านนี้ทำมาแปลกนะครับ ไปขึ้นฝั่งขวานะครับ ย้ายมาอยู่ฝั่งขวา ปกติอยู่ฝั่งซ้ายย้ายมาฝั่งขวาครับ คันนี้แปลกนะครับ ปกติจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งนี้ ปกติจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ มันอยู่ฝั่งขวานะครับ เห็นคันนี้ครับคันนี้คันนี้อยู่ซ้ายนะครับซ้ายคนขับนะครับ อันนี้อยู่ขวา ก็ระบบพานก็ดูโล่งมาเลยนะครับ เขาใช้เป็น มอเตอร์ปล่อยข้าวครับ ก็เป็นโซ่ครับโซ่มาโซ่ครับทางสายพานนี่ครับสุดขับโซ่ครับ ต่อหม้อก็ตามที่เห็นนะครับ ช่วงล่างก็ยังแน่นอยู่ครับ ยังไม่แตกไม่ร้าวนะครับคันนี้ ใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับว่าไว้เป็นเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ต้อง ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีนะครับ